นี่คือการสุ่มตรวจหาไวรัสนะครับ
ไม่ไม่ได้ไวรัสนะ โควิดนะไวรัส
ดำเนินการโดยนายแสง
ผมเจอผมผมเจอ
ช่างแสงช่างแสง
ผมเจอ owner คนนะแม่งบอกเอ้ยคุณแล้วคุณบัตรกีป่ะโอ้โหพี่ถ้าบัตรกีเราคงยากหน่อยนะ ไม่มีหรอกพี่
ไม่มีใครเขาทำ
ลงมา ผมจะถ่ายรูป นะถ่ายรูปผมไปด้วยนะ
เป็นไงมั่งอ่าไวรัสครบ
ไวรัสครบพัน
บุชชิ่งครบ
เหล็กเน็ตเหลือยี่สิบเซนแถมเผื่อครบออคอนเนเตอร์ ขันไม่แน่นขันแน่นหน่อยนะพี่เอ้ย
อ่า
ท่อโอเค ได้มา
อย่าลืมกดติดตาม ให้กำลังใจคนทำไฟไทยอีสานด้วยนะครับ ข้อสำคัญสำหรับคนทำ YouTube ให้ดูโฆษณาให้จบไม่ต้องกดข้ามนะครับผม